ทุจริตกับคอร์รัปชัน
อืม
คุณนายคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมมันมีอยู่ในทุกรัฐบาลเลยหรือเปล่าครับ
คือต้องบอกว่ามีอยู่ในทุกทุกรัฐบาลแหละที่
อืม
ที่ผ่านมาอะถามถามเลย คุณคิดว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อเสียงกันนะ
อืม
เออ ที่เขาจ่ายกันแบบ
ที่บ้านทำธุรกิจไงที่บ้านแบบรวย
เออ คือต่อ
<laughs>
ต่อให้รวยแบบ ต่อให้รวยแบบรวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
คือคุณไม่บวกลบคูณหารเหรอว่าแบบ คุณคุณเอาเงินที่จริงๆแล้วคุณเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้อะแบบปนเปอ
มาลงทุน
เออ แล้วคุณเอามาตรงเนี้ย
อืม
คือดังนั้นอ่ะ การทุจริตคอร์รัปชันอ่ะมันคือสิ่งที่อยู่กับสังคมไทยมานานจนมันฝังรากลึก
มันฝังรากจนทุกคนพูดเล่นกันเป็นปกติว่าแบบเอ้ยแบบ
ใช่ใช่ ทุจริตได
เอ้ยทุกทุจริตอ่าเข้าไปใครก็คอร์รัปชันอ่า
้ถ้าเศรษฐกิจดีใช่ทุจริตได้ถ้าเศรษฐกิจดีคอร์รัปชันได้ ถ้าประชาชนเนี่ย ปากท้องดีใช่ไหมคุณก็ทุจริตคอร์รัปชันได้ ซึ่งจริงอ่ะเราต้องบอกว่าไอ้ความคิดเนี้ยมันผิดนะ
อืม
หรือว่าความคิดที่บอกว่าเฮ้ยเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันอยู่กับประเทศไทยมานานอยู่กับสังคมไทยมานานแล้วรับๆมันไปเหอะเพราะว่านักการเมืองหน้าไหนก็เหมือนกัน
เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
เออเราทำ
อืม
คือต้องบอกว่าต้องขอ clarify ก่อนว่านักการเมืองไม่ได้เหมือนกันทุกคน
อืม
คุณจะเคยเจอมาแบบไหนในอดีตไม่รู้ แต่ว่าเราการันตีได้ว่าทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เราก็คิดว่าเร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 าก็ไม่เหมือนกับนักการเมืองในอดีตอะจุดประสงค์ในการมาทำงานการเมืองอะไม่ใช่มาเพื่อสืบทอดอะไรหรือว่าไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
อืม
หรือว่ามาเพื่อแหมอยากจะแบบรวยทางลัดอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่เป็นความจริงที่บอกว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ถ้าเศรษฐกิจดีหรือว่าถ้าเออ
ถ้าทุกคนวินกันหมด
เออต้องบอกว่าที่ประเทศไทยเรามันมันเป็นแบบเนี้ยคุณเห็นตึกสตงถล่มใช่ไหม
อืม
คุณเห็นตำรวจรับส่วย
อืม
ค่าไฟแพงทุนใหญ่ผูกขาดตอนนี้คือมีร้านสะดวกซื้อเจ้าหนึ่งก็คือแบบคือไปอยู่ทั่วทุกหัวถนนน่ะแล้วก็ทำให้
อืม ซึ่งจริงๆในต่างประเทศมันทำไม่ได้นะ
ใช่แล้วก็ทำให้ร้านโชห่วยแบบตายหมด
อืม อืม
หรือว่ากติกาอื่นๆในสังคมที่คุณรู้สึกว่ามันบิดเบี้ยวระบบ
อืม
ระบบกระบวนการยุติธรรมที่คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นคนจนคือคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะ
อืม
หรือว่าถ้าคุณเป็นคนรวยคุณจะคุณจะได้รับความสะดวกสบายมากกว่าในการอำนวยความสะดวกหรือการศึกษาของประเทศไทยที่มันตามโลกไม่ทันสักทีแล้วเวลาเราบอกว่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหาปัญหาประเทศนี้อ่าต้องทำให้คนมีการศึกษาเนี่ยมันก็วนกลับมาว่าก็ถามว่าทำไมมันถึงไม่ดีล่ะทำไมระบบกระบวนการยุติธรรมมันไม่ดีทำไมการศึกษามันไม่ดีทำไมคนยากคนจนคนแก่คนเฒ่าเด็กที่เกิดใหม่ยังไม่ได้รับสวัสดิการทำไมคนที่อยู่ในวัยทำงานถึงรู้สึกว่าไม่มีอนาคต
อืม อืม
มันเพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นจนมันเรื้อรัง
อืม
ในประเทศเราจนมันทำให้ประเทศเราทุกวันนี้คือมันไม่สามารถที่จะไปแข่งขันอะไรบนโลกใบนี้ได้อะ
ถ้ามันเรื้อรังขนาดนี้เนี่ยคิดว่า มันจะแก้ได้ไหมครับ
มันแก้ได้แต่ว่าต้องยอมรับกันก่อนว่ามันไม่ง่ายคือคุณคิดว่าระบบที่มันวางรากฐานมาได้ทุกวันเนี้ยมันมันเป็นมากี่ปีเราคิดว่าอย่างน้อยนะมันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดอะคือหนึ่งในสามของของระยะเวลาที่มัน
อืม ที่มันสร้างมา
มันสร้างมา
สมมติว่าอยู่มา แปดสิบ ปี
เออ
ก็ต้อง โอ้โฮ
ถ้าบอกว่าแปดสิบปีคือคือเราอะคิดว่าเอาเอาในช่วงตั้งแต่แบบที่มีรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารแล้วกันเนาะ
อืม
ก็คือแบบยุคที่มันแบบแย่มากๆก็คืออาจจะแบบสักยี่สิบสามสิบปี
อืม
เราคิดว่าถ้าจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะทำให้แบบประเทศไทยมันฟื้นฟูอะมันก็น่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยแบบสองสมัยแปดปีอะแค่ปีแรกคือหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าเออบางอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้าจะให้มันดีแล้วแบบว่าเป็นเป็นระบบที่ทุกคนแบบอยู่ร่วมกันได้แล้วก็แข็งแรงอะ
อืม เริ่มเปลี่ยน อืม
ประเทศไทยแข่งกับโลกได้เราคิดว่าก็น่าจะแบบแปดปีสิบสองปี
ก็ยังทันชีวิต ชีวิตเราอยู่ ยังยังทัน
ซึ่ง เราก็เลยต้องช่วยกัน
อืม
เพื่อเพื่อให้มันไม่ต้องนานถึงสิบกว่าปี
อืม
คือถ้าคืออย่างนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเอ้ยก็นั่งรอเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเข้าไปสู้แทน
แล้วอย่าง อย่างประชาชนเนี้ยจะทำอะไร
อ่าเอาเอาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม
อืม
คือคนเนี่ยจะจะไปมองไปปลายทางว่าจับพวกแม่งติดคุกให้หมดเลยล้างบางมันเลยซึ่งนี่ก็คิดเหมือนกันถ้าถ้าถึงเวลาก็คงล้างบางเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
คงไม่เอาไว้แต่ว่าถามว่าเงินงบประมาณในประเทศเนี้ยมันมากมายมหาศาลจนขนาดที่เราคิดว่าทั้งสภาช่วยกันดูก็คงดูไม่หมด
อืม
ถ้าอย่างงบประมาณเนี้ยมัน สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ล้านล้านใช่ไหมงบประมาณที่เป็นงบประมาณแผ่นดินนะมาจากการเก็บภาษีแล้วก็กู้เพิ่มแต่ละปีอะรัฐวิสาหกิจอีกประมาณ
อืม
สี่จุดสี่ ล้านล้านที่เป็นการแบบใช้จ่ายของเขาอะมีเงินในกองทุนในองค์กรอิสระในนั่นนี่นั่นอีกอะคือปีนึงมันก็น่าจะแบบประมาณอาจจะถึงแบบสิบล้านล้านอะ
เงินที่เราฟังดูว่ามันเยอะขนาดนี้จริงๆมันคือเอามาเพื่อบริหารประเทศ
มันเรียกว่าเงินแผ่นดินคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกบาททุกสตางค์ที่เอามาบริหารประเทศนะแต่มันคือเงินแผ่นดินเงินที่มันมาตามกฎหมายต้องบอกว่าประเทศเราก็ไม่ได้ยากจนข้นแค้นขนาดนั้น
อา อืม อืม
มีเงินมากพอสมควรเหมือนกันแต่ที่เราทำอะไรได้ไม่มีประสิทธิภาพการศึกษาก็ไม่ทรงพลังแก้ไขปัญหาเกษตรกรก็ไม่ได้เพราะว่าคือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะต้องรั่วไปจากการทุจริตคอร์รัปชันคือร้อยหนึ่งอ่ะจะบอกว่าจะพัฒนาระบบการศึกษา
สมมุติว่าทำถนน ทุน หนึ่งร้อย บาท ไปถึงจริงๆ
อ๋อ
ยี่สิบ บาท
ถนนถนนนี่อาจจะเยอะเลยถนนนี่อาจจะกินกันเยอะเลยอะไรระบบการศึกษาอย่างเงี้ยก็เหมือนกันแล้วก็เกษตรกรที่บอกว่าคุณภาพชีวิตเกษตรกรทำไมมันไม่ดีสักที
<chuckles> เยอะเลยเหรอครับ อืม อืม
มันมันทุกอย่างมันเกิดจากการคอร์รัปชันทั้งนั้นอะ
อืม
โครงการที่คุณบอกว่าคุณจะไปพัฒนาการศึกษาพัฒนาชีวิตเกษตรกรพัฒนา เอส เอ็ม อี คือสุดท้ายเงินที่เอาไปทำโครงการมันก็ถูกทอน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 ไปจากการทุจริตคอร์รัปชันอะ
อืม
เอาเราเรายกตัวอย่างก็ได้อย่างล่าสุดเนี่ยตึกสตงถล่มใช่ป่ะ
อืม
ทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยเป็นเพราะแผ่นดินไหวหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่นะเว้ยตึกสตงถล่มเพราะอะไรเพราะการทุจริตคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่รากฐานโครงสร้างตั้งแต่คือมึงของงบประมาณมาสร้างตึกอะมึงก็ทอนกันไปไม่รู้เท่าไหร่แทนที่ร้อยบาทเนี่ยจะได้เอามาสร้างตึกให้มันแข็งแรงคงทนถาวรอยู่กันแบบแผ่นดินไหวสักสิบปีร้อยปีไม่ล้ม
อา อืม อืม อืม
มันก็ถูกทอนออกไปเดี๋ยวก็อ่ะเอ้ยลดสเปคอะไรดีลดสเปคปูนไหมลดสเปคเหล็กไหมไอเสาจากที่เคยแบบทำแบบนี้เอ้ยลดสักหน่อยไอการจ้างวิศวกรดีๆเก่งๆมาคุมงานเนี่ยจ้างนอมินีแล้วกันหรือบางทีเอาไม่ต้องจ้างจ้างคนมาเซ็นพอ
อืม อืม เอาชื่อมาเซ็นเลย
เออเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันถูกทอนไปทอนไปทอนไปจนสุดท้ายอ่ะแผ่นดินไหวมันคือตัวเร่งปฏิกิริยาเท่านั้นเอง
อืม เพราะถ้าสเปกนี้ยังไงก็ถล่ม
ถูก
ไม่ช้าก็เร็ว
ไม่ช้าก็เร็ว
นี่ถือว่าโชคดีนะครับที่ยังไม่มีคนทำงานเต็ม
ถูก
อืม
แล้วคุณคิดดูดิว่านี่มันคือภาพสะท้อนของประเทศเรานะเว้ย
อืม
ว่าโครงสร้างเนี่ยตำรวจที่เต็มไปหมดเลยมีแต่ระบบเส้นสายใช่ไหมทุกวันนี้คือลูกท่านหลานเธออ่ะก็คือถ้าจ่ายเงินอ่ะแล้วอยากเข้าไปมียศข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออคำนำหน้าชื่ออ่ะก็เป็นได้ก็เลยที่แบบบอกว่าอะไรนะตำรวจขาดแคลน
อืม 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 อืม
เพราะว่าไม่มีพนักงานสอบสวนไม่มีคนมาจับโจรผู้ร้าย
มีแต่ระดับสัญญาบัตรขึ้นไป <chuckles>
เออเพราะว่าอะไรก็คือมันมันมีแบบเนี้ยอ่ะซื้อขายตำแหน่ง
อืม
เอาเอายศไปแปะหน้าชื่อเพื่ออะไรอยากให้พ่อแม่ไปเบ่งเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่
อืม อืม <chuckles>
เออ
ครับ
เนี่ยมันคือ
แล้ว อย่าง โอเค ผม ผมเข้า เข้าใจคุณไนท์ แล้วก็เห็นว่าการทำงานเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เราจะต้องมาตรวจสอบ จะต้องมาเปิดโปงความลับต่างๆนานาต่อประชาชนเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ผมอยากรู้ และเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่า โดนข่มขู่เยอะไหมครับ?
อืมจริงๆเนี่ยข่มขู่เนี่ยมันมีมันมีหลายรูปแบบเนาะ
อืม
อ่ะบางทีก็อาจจะแบบมาเตือนเลยมึงระวังตัวไว้
อืม
หรือว่าอาจจะมาเป็นแบบเจาะยาง
เจาะยางรถเนี่ยเหรอ?
เอ่อหรือว่าเอาคนมาติดตาม
อืม
หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของการฟ้อง
อืม
ให้ปิดฟ้องปิดปากฟ้องเพื่อฟ้องเพื่อให้เราไปขอโทษแล้วเขาจะถอนคดีฟ้องเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยมึงหยุดพูดแล้วละแค่เนี้ยพอเบรกเกม
อา อืม อืม โดน
ก็เนี่ยแหละ
เยอะ <laughs>
คือคือถ้าเป็นแบบ physical อะแบบมาข่มขู่อะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอแต่ว่าคดีในการฟ้องเพื่อเพื่อบอกให้เราหยุดอันเนี้ยอันเนี้ยมีเยอะ
อืม อืมกลัวไหมครับ?
ตอนนี้ก็มีหลายคดีแล้วไม่กลัว
ไม่กลัว พร้อม
พร้อม
<laughs>
คือต้องบอกว่าข้อดีของเราอ่ะอาจจะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ไม่ได้มีครอบครัวที่ต้องเป็นห่วง
อืม
เออก็คือแบบไม่ได้มีแบบคนข้างหลังให้ให้เป็นห่วงมากนักซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าถ้าแก่ตัวไปเนาะมีลูกมีเมียมีผัวมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีพ่อมีแม่ให้ให้ต้องเป็นห่วงอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแหลมมากไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่า
เราก็ต้องมีคนที่เรารักอยู่ข้างหลัง
ใช่มีคนที่เราอยู่ข้างหลังคือขู่คนที่เรารักอาจจะหนักกว่าขู่เราอีก
อืม อืมใช่
แต่คือเราไม่มีไงเราก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง
อืม อื
อืม
ม อย่างงี้ อย่างล่าสุดที่ผมไปดูเรื่องของไอ้ที่ฝากจ่ายเงินประกันสังคม
อ๋อประกันสังคมประกันสังคม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็
คือถ้าถ้าถ้าพูดให้เข้าใจเนี่ย
จริง
ตึกนั้นเนี่ยมันก็คือเงินของประชาชนหรือเปล่า?
ๆใช่มาคืออย่างนี้อันเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เงินภาษีเออถ้าถ้าถ้าจะให้พูดให้ถูกก็คือมันคือเงินของผู้ประกันตน
ใช่ อืม ผู้ประกอบอา ผู้ประกันตน
อ่าจริงๆคือประกันสังคมเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
มันเออมันเป็นมันเกิดจากการต่อสู้ของแรงงาน
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือแรงงานเนี่ยก็เหมือนกับเขาอะทำงานวันละสามร้อยใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลย
อืม
เออดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบมีการต่อสู้เรียกร้องว่าเฮ้ยคืออยากอยากมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยากมีบำเหน็จบำนาญในในวัยชราหรือว่ามีประกันอะไรสักอย่างหนึ่งให้ให้รู้สึกว่าเออมันมันมันมีเบาะรองในวันที่ในวันที่มันมีปัญหาใช่หรือว่าถ้าอยู่ดีนายจ้างไล่ออกอย่างเงี้ยทำยังไงให้เขาเหมือนกับไม่โดนตัดหางปล่อยวัดไปเลยมันก็ต้องมีแบบเบาะรองให้เขาระหว่างที่เขาจะหางานอะไรเงี้ย
ที่ทำงานไม่ไหวแล้วอืม ครับ อืม
มันก็เลยเกิดมาเป็นระบบที่เรียกว่าประกันสังคมซึ่งต้องบอกว่าประกันสังคมเนี่ยมันเป็นประกันที่จ่ายถูกที่สุดแล้วก็ได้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 เยอะมากใช่
อืม เบเนฟิต เยอะ อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเงินที่ทุกคนเอามากองรวมกันตรงนี้มันประมาณตอนนี้มันน่าจะประมาณเกือบสามล้านล้านบาทแล้วอะ
โอ้โฮ เยอะมาก
เยอะมากเพราะว่ามันกองกันมาหลายสิบปีแล้วไงเออทุกคนก็ส่งแบบแม็กซิมัมเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมคนทำงานแล้วก็นายจ้างสมทบอีก
อืม อืมๆ ใช่
เออเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็รัฐบาลสมทบเออมันก็เลยเอามากองกองรวมกันซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเงินที่จำนวนมากมายมหาศาลจริงๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับบ่อเงินบ่อทองที่อ่ะคุณรู้ว่าเงินตรงนี้มันสามารถควักมาใช้ได้ใช่ไหมล่ะปีละแบบหมื่นล้านหมื่นหมื่นกว่าล้านแม็กซิมัมอย่างเงี้ยก็ก็เข้าไปนั่งในกระทรวงแล้วก็อ่ะเอาโครงการนู่นนี่นั่นไปลง
ใช่ อืม อืม
หน่อยแล้วก็ทอนตังมา
อืม
เออมันมันก็ทำกันแบบเนี้ยมามามาแบบมามาหลายยุคหลายสมัยแล้วซึ่งไอ้ตึก เจ็ดพัน ล้านเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นแบบแค่เนี้ย
เล็ก ๆ <laughs>
เล็กๆที่ที่ที่เราเอามาเปิดโปงเพราะว่าอะไรเพราะเรากำลังจะบอกคนในทั้งสังคมว่า
อืม
เจ็ดพัน ล้านเนี่ยมันคือจุดเล็กๆนิดเดียวเองที่เขาที่เขาเล่นแร่แปรธาตุจนสุดท้ายเอาเงินผู้ประกันตนไปใช้ลงทุนที่มันไม่คุ้มค่า
อืม
แต่ในในในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะใช้มากกว่านี้อาจจะใช้แบบหลักแสนล้าน
อืม
เออหลักหมื่นล้านหรือหลักแสนล้านในการเอาไปเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็เหมือนกับ ขโมย เบาะรองสุดท้าย ขโมยเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของผู้ประกันตนไปปนเปื้อคนในเครือข่ายของตัวเอง
อืม
เออ ก็เลยออกมาพูดเรื่องประกันสังคม แล้วก็ออกมาตีแผ่เรื่องตึกเรื่องโครงการนู่นนี่นั่นปฏิทงปฏิทินอะไรเงี้ย
อืม
อืม
จริงๆผมก็เคยเห็นข่าวหลายๆข่าวที่คุณไอซ์ไปตีแผ่ไปอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็อยากรู้
อืม เออ
insight ว่าเขาแบบมีคนมายืนติดตามหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่ามันดูแบบเราสู้กับกับ
อืม
สิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
คือเราอ่ะไม่มี เพราะเราคิดว่าเขาก็คงรู้ว่าเราอ่ะ
ทุกทุกวันนี้คุณไอซ์เดินเดินทางนี่ต้องมีแบบมือปืนมีการ์ดไม่เอาไม่ไม่ต้องมีเหรอครับ
ไม่มี <laughs> ไม่มีก็ยังไปไหนคนเดียวอยู่แต่คือแต่คือมีเพื่อนบางคนน่ะที่โดนนะ
เอาเหรอ
คือต้องบอกงี้ว่าเราอ่ะ
เอาเหรอ คือเพื่อนโดนแทน
ใช่ไม่ใช่ คืออย่างเราอ่ะเป็นสสกรุงเทพไง
<laughs> ครับ
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อ่ะ
อืม
ในความเป็นกรุงเทพกับต่างจังหวัดอ่ะมันต่างกันนะ คือในกรุงเทพอย่างเงี้ยผู้มีอิทธิพลอ่ะมันจะไม่
อืม
คือมันจะไม่ลุกทุ่งมากอ่ะ
อ่า
เออ คือมันจะเป็นแบบ
มันจะไม่เหมือนข่าวที่เราเห็นว่าเรียกมายิงเลยอะไรอย่างงี้
เออ มันจะเป็น มันจะเป็นแบบคนจากตำรวจทหารกอรมนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะมาตาม
อ่า
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ย คือคุณไปยุ่งกับ คุณไปยุ่งกับกล่องดวงใจกล่องผลประโยชน์ของเขาอ่ะ คือเขาเอาคนมาวางปืนเลยนะ
อืม
มึงเอาไง
หืม
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วยิ่งจังหวัดที่มันแบบ จังหวัดที่มันกันดารมากๆอย่างเงี้ย ระบบอุปถัมภ์หรือว่าการเป็นมาเฟียมันยิ่งเข้มข้นอ่ะ
อืม อืม
เออ บางทีคือไม่ต้องถึงขนาดวางปืนอ่ะ เห็นหน้าใครบางคนที่คุณรู้ว่าเขาทำอะไรคุณได้อ่ะ ก็ขี้หดตดหายแล้วอ่ะ
อืม
เออ แต่ แต่อย่างเราอย่างเงี้ย ก็ ก็อาจจะยังไม่เคยโดนแบบนั้นเนาะ คือเขา เขาอาจจะไม่กล้ากับเราด้วยอ่ะ
อืม
คือถ้ามึง มึง มึงมากูก็ไม่กลัว กูถ่ายรูป
<laughs> อ่า
เออ กูอัพลงเลย มึงเอาปะล่ะ
อืมให้ให้ให้ประชาชนเป็น
เออ <laughs> ผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
เป็นพยาน
<laughs>
<laughs> สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นใน Facebook เอยในหน้าข่าวเอยเนี่ยก็คือ
อืม
เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเขาจะมีแผนก ฝ่ายแบบจัดซื้อว่าตึกนี้ซื้อพรมราคาเท่านี้ซื้ออ่างอาบน้ำราคาเท่านี้ซึ่งมันแพงกว่าราคาที่เรา
อืม เออ
search เล่นๆใน Google
ใช่
หลายเท่า
อืม
แล้วคือเราเห็นเราก็รู้แล้วว่ามันแบบมันเวอร์เกิน
ใช่
มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวนะมันเกิดมาตลอดแล้วมัน
อืม มันเกิดทุกวัน
เกิดทุกวันเลย
ใช่
<laughs> เกิดทุกวันเลยเหรอ
มันเกิดทุกๆการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ
แล้วมันจะแก้ไงครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเอกชนขายของให้ให้ภาครัฐอ่ะ ต้องยอมรับความจริงว่ากระบวนการของของภาครัฐอ่ะ มันทำให้เอกชนอ่ะรู้สึกว่ามันสร้างงานให้เขาอ่ะ บางทีเขาก็เลยอาจจะบวกแบบบวกไปสิบบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หรือบวกสักนิดนึง เพราะว่า
อืม
เอกสารได้เงินช้าแบบดิวยากดิวลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมอืม
มันก็ทำให้บางคนเนี่ยคือบวก แล้วก็หลายๆคนก็คือไม่อยากขายของให้กับภาครัฐเลย เพราะว่ากระบวนการแม่งยุ่งยากเกิน
อืม
มันก็เลยเป็นช่องทางให้คนที่ เอ่อ จะบอกว่าไงดี
ยอมยุ่งยากตรงนี้
หัวหมอ
อืม
แล้วก็ยอมยุ่งยาก แล้วก็รู้ว่ากระบวนการเนี่ยมันทำอะไรยังไงเนี่ยคือเข้ามาหาผลประโยชน์ตรงนี้
อ่า อืม
ถามว่าหลายๆคนจะเห็นเนาะ อย่างแบบไอ้เรื่องถาดหลุมที่พี่วิโรจน์ออกมาเปิดเผยก็คือว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมสเปคมันต้องแบบเวอร์วังอลังการ ทำไมคุณไม่ไปจิ้มซื้อใน Shopee ใน Lazada อะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่
คือที โอ อาร์ เขียนมาให้ต้องคนนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ ก็คือง่ายๆเลยก็คือว่าก็อยากกินส่วนต่างกินหัวคิว
อืม
เนี่ยคือเรื่องเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
แล้วคือจริงๆเนี่ยคุณอาจจะจ่ายค่าถาดแบบสมมตินะถ้าซื้อระดับเนี้ยคุณอาจจะจ่ายแบบอ่ะใบละร้อยห้าสิบแต่พอคุณไปล็อกสเปคเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นจ่ายเป็นใบละสามร้อย
อืม
ถามว่าความจำเป็นอะไรคือไม่มี
อืม
ความจำเป็นก็คือว่าก็ก็กูอยากกินอ่ะก็กูอยากหักหัวคิวอ่ะอยากล็อกสเปคเพื่อเพื่อเพื่อหาส่วนต่างอ่ะ
อืม แล้วพอเราตรวจสอบอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้ไหมครับหรือว่าอ้าวก็แค่ให้ประชาชนรู้ว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นไม่สามารถเอาผิดหรืออะไรได้ถูกไหมครับ
อ่า อย่างที่อย่างที่เราบอกนะว่าจริงๆเนี่ยมันทำได้ก็คือว่าการที่มาจับมาจับปลายเหตุอะคือเราไล่จับได้ไม่หมดหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกคือเงินเงินเงินของแผ่นดินเนี่ยมันมีแบบสิบล้านล้านอะดังนั้นคือสิ่งที่เราทำคือหลังจากที่เราเปิดโปงแล้วอะทุกครั้งเลยนะเราจะนำมาสู่ข้อเสนอว่าจะทำอะไรยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเวลาเวลาใช้งบประมาณแผ่นดินอ่ะมันจะต้องมีการของงบประมาณขึ้นมาใช่ไหมเขียนว่ารายการที่หนึ่งคุณจะขอซื้ออะไรด้วยเงินเท่าไหร่รายการที่สองไปจนถึงรายการที่ล้านอ่ะ
อืม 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 อืม
เออประชาชนอ่ะยังไม่ได้เห็นคำของงบประมาณตรงนี้นะ
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะมันมันคือเงินของคุณแต่ว่าภาครัฐเขาไม่เปิดเออ
อืม อืมพวกใบจัดซื้อนั่นเราไปหามาได้ไงครับ
ก็คือต้องต้องขอก่อนมันถึงจะมีการให้มา
อ๋อต้องขอโอเค
ข้อเสนอของพรรคประชาชนนะคือว่าเปิดหมดเลยทุกอย่าง
อืม
เปิดเปิดคำของงบประมาณว่าหน่วยงานไหนขอเงินซื้ออะไรเป็นจำนวนกี่บาทเราให้ประชาชนดู
ถ้าเกิดอันเนี้ยได้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยก่อนที่เขาจะจะเซ็นอนุมั่ติว่า
ใช ใช่
มีการขอซื้อเก้าอี้ห้องประชุมตัวละ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
ใช
บาทหนังแท้นำเข้าจากอิตาลี
่ ใช่
hand finishing กับ hand polish
เออ
<laughs> ตัวละตัวละ
แบบ
เก้าหมื่นเจ็ด
เออ
พัน อ่ะ
คือเนี่ยคือพอคนไม่เห็นใช่ไหมเขาก็จะแอบแอบทำกันลับๆแต่ถ้าสมมติว่า
อืม แต่ถ้าคนเห็นแล้วมันจะสร้างความแตกต่างเหรอครับ
เอาคุณคุณคิดว่าเขาจะละอายแก่ใจไหมคือเอาเอางี้
เอาคน อ่ะสมมติว่าคนเห็นแต่แบบเราทำอะไรไม่ได้ผมเห็นแล้วโอ้โหแพงจัง
เราว่ามันต้องมีความละอายแก่ใจ
อืม
คืองี้เราคิดว่านะที่เขาไม่ที่เขาที่เขากล้าทำอย่างเงี้ยเพราะเขารู้ว่าไม่มีใครดู
อืมใครจะมาดูได้อ่า
เขาถึงกล้าใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนในหน่วยงานภาครัฐรู้สึกว่าเฮ้ยมีประชาชนเนี่ยเขาเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้นะเขารู้ข้อมูลเขาเห็นข้อมูลได้นะไอ้ทุจริตคอร์รัปชันที่เรามาจับกันปลายทางอ่ะ
อืม
มันจะลดเองตั้งแต่ต้นทางเลย
มันจะเขินตั้งแต่เขียนไปตั้งแต่ต้น
ใช่ ใช่
อืม
สมมติว่าจะเขียนแบบของสมมตินะซื้อถาดอย่างเงี้ยจริงๆใบละร้อยห้าสิบอะแม่งไม่มีใครเห็นกูเขียนแม่งสามร้อยเลยแต่พอรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะแบบเปิดข้อมูลนะอืมแม่งอ่ะร้อยแปดสิบแล้วกัน
อืม อืม อ่านาฬิกาในสภาสี่หมื่นเจ็ดพันไอ้ใส่ถ่านอันนั้นอ่ะอ่าอันนั้นอันนั้นก็คือต้องเรื่องจบไปก่อนแล้วแล้วไปขอใบมาดู
เออ เออ ใช่ใช่เนี่ยคือเราจะมาไล่จับตอนเรื่องมันเกิดไปแล้วทำไมเราก็บอกว่าถ้างั้นน่ะอันดับแรกคือเปิดเผยข้อมูลภาครัฐก่อนเลยคือคำของงบประมาณทั้งหมดคำขอที่ถูกอนุมัติทั้งหมดเปิดออกมาหมดเลยแล้วก็ภาคประชาสังคมอ่ะคือต้องบอกว่ามันมี
อืม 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 อืม
active citizen ถึงขนาดที่ว่าเขาเขาไปตั้งบริษัทกันเพื่อมาตรวจสอบข้อมูลรัฐอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
อืม
คือคือมันมีคนที่แบบว่า
คนที่อยากจะช่วยตรวจสอบจริงๆโอเค
อยากจะช่วยตรวจอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมีแล้วก็ประชาชนอ่ะบางทีคือ
อืม
กูอาจจะไม่ได้แบบ active มากแต่ว่าเออว่างอ่ะวันนี้ขอดูหน่อยเว้ยแบบเออแบบตึกสตงถล่มอยากจะเข้าไปดูว่ามันมันซื้ออะไรกันวะ
อืม ปีนี้จ่ายภาษีไปเท่านี้ไปดูหน่อยซิไปทำอะไรบ้างอืม
เออ ใช่คือเราเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าภาษีเราอ่ะไปไหนจริงๆมันมีเว็บเว็บนี้นะลอง
อืม
search ดูได้ภาษีไปไหนอ่ะ
เหรอ
เออ
มีเว็บด้วยเหรอโอเค
เออมีเว็บแล้วคือเนี่ยแหละคือภาคประชาสังคมคือเขาเขาเข้ามาทำว่าภาษีไปไหนแล้วก็แบบมีการทำงานร่วมกันกับ แอค เอ ไอ ที่เอาไว้ตรวจจับทุจริตคอร์รัปชันโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแค่เปิดมาเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาช่วยเรานั่งดูเต็มไปหมดเลยเว้ยแต่ทุกวันเนี้ย
อื ม โอ้แบบ search ชื่อหน่วยงานชื่อบริษัทชื่อโครงสร้างเอ้ยโค่รงโครงการได้เลยเหรอ
ใช ทุกวันนี้มันไม่เปิด
อ้าว
คำถามก็คือเป็นไรทำไมไม่เปิดอ่ะ
อืมก็เป็นความลับของราชการ
มันเงินคุณหรอมันเงินของหน่วยงานราชการหรอมันเงินภาษี
เออ อืม
แล้วถามว่าทำไมไม่เปิด
แล้วคือตอนนี้เรายื่นไปแล้วว่าให้เปิด
ใช่คือข้อเสนอของเรา
แล้วเขา อ่าเสนอ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ